สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูทอดมันหัวปลีนะครับ เนื่องจากไม่ได้ทานนานแล้ววันนี้เลยให้คุณแม่บ้านหาวัตถุดิบมานะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ หัวปลีนะครับ ให้เราทำการลอกเอากาบแก่ๆออกให้เหลือแต่กาบอ่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะนำมาฝานแล้วก็แช่ในน้ำเกลือนะครับแป้งทอดกรอบอเนกประสงค์ครับพริกแกงเผ็ดไข่ไก่หนึ่งฟองเกลือ น้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวใบมะกรูดซอยโอเคเดี๋ยวเรามาซอยหัวปลีกันก่อนครับ หัวปลีเนี่ยมีคุณประโยชน์มากมายนะครับ หญิงที่ให้นมบุตร ให้นำมาแกงเลียงนะครับรับรอง น้ำนมนี่ ทะลักทะล้นเลยนะครับ ผ่าแล้วนำมาแช่ในน้ำเกลือก่อนนะครับค่อยนำมาซอย แกนกลางเนี่ยเดี๋ยวเราจะเลือกออกนะครับ ซอยเสร็จปุ๊บให้รีบนำมาแช่ในน้ำเกลือเลยนะครับ ซอยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปบีบน้ำให้แห้งนะครับ เครื่องแกงนะครับ หัวปลีที่เราซอยไว้ ไข่ไก่ครับ แป้ง แนะนำให้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะครับ ปรุงรสนะครับด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เกลือเล็กน้อยนะครับ ปกติต้องมีใบโหระพาด้วยนะครับ แต่พอดี ลืมซื้อมาก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะใส่แค่ใบมะกรูดอย่างเดียวนะครับ ใบมะกรูดครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่ถุงมือแล้วก็ขอมาขยำให้เข้ากันก่อนนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูโบราณนะครับ สมัยก่อน น้าทำให้ทาน อร่อยมาก โอเค พอเรานวดส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ก็ชิมก่อนเล็กน้อยนะครับ ดูว่ารสชาติได้ตามที่ต้องการหรือยัง เพียงแค่นี้ก็พร้อมนำไปทอดแล้วครับ ที่ก้นกระทะดำเพราะว่าเมื่อกี้นี้ต้มผักนะครับ ผมไม่ได้ล้างกระทะ แล้วก็ตั้งกระทะไว้จนร้อน มันก็เลยเป็นสีดำเนาะ ใช้ช้อนสองคันนะครับ ตักทอดมันของเรามาแล้วก็เอาอีกคันหนึ่ง บี้ให้เป็นแผ่นบางๆหน่อย ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ เวลาทอดก็ระวังจะไหม้ด้วย วันนี้ปรุงรสชาติแบบทานได้เลยนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องทำน้ำจิ้ม ส่วนถ้าใครอยากจิ้มน้ำจิ้มอาจาดก็มีน้ำส้มน้ำตาลเกลือนะครับ เอามาเคี่ยวรวมกันแล้วก็ ไปพักไว้ให้เย็น หลังจากนั้นก็หั่นแตงกวาหั่นพริกชี้ฟ้าใส่เข้าไป โรยหน้าด้วยผักชีเล็กน้อยก็เป็นน้ำจิ้มอาจาดแล้วครับ โอเค ตอนนี้ทอดมันเราได้ที่แล้วครับ ตักขึ้นมาพักไว้เสด็จน้ำมันนะครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูทอดมันหัวปลีฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ วิธีทำน้ำจิ้มก็มีอธิบายไว้ในคลิปแล้วนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ Teawtamjai Dotcom ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ